สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ มานะคะ มาไปเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านไปด้วยกันกับน้องนางค่ะ หลังจากทำงานกะกลางคืนตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ น้องนางเป็นคนชอบกล้องนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องเซลฟี่ก่อนค่ะ เช็คสุขภาพร่างกายก่อนนะคะ หน้าดีหน้าสวยหุ่นดีหุ่นสวยไหมคะ มาเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนจ้า ก่อนที่จะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นนะคะ ขอตื่นขึ้นมานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใส ทำกิจการอะไรประการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพตัวเองค่ะ วันนี้อุณหภูมิก็ไม่มากไม่น้อยนะคะ อุณหภูมิค่ะ ติดบวกนะคะ สิบสอง องศาค่ะ มองผ่านออกไปทางหน้าต่างวันนี้มีพระอาทิตย์ทอแสงนะคะ ดูนะคะ ดูความสวยงามอีกแบบนะคะ ของบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ เติมพลังบวกให้ตัวเองนะคะ แก่รอยยิ้มให้ตัวเองค่ะ ก่อนที่จะไปเติมพลังบวกให้คนอื่น เราก็ต้องเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนสิคะ ในเมื่อเรามีพลังบวก เราก็สามารถไปแจกพลังบวกให้คนอื่นได้นะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ยิ้มนะคะ ยิ้มต้อนรับวันใหม่ ยิ้มเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ้มต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ตลอดตลอดไปจ้า สาธุนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ อย่าลืมใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้สดชื่นแจ่มใส มีพลังบวกให้ร่างกายตลอดตลอดไปก่อนที่เราจะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นนะคะ รักทุกคนค่ะ แจกหัวใจทุกคนนะคะ ส่งรอยยิ้มไปให้ทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองค่ะ ทานอาหารให้มีประโยชน์ แล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ อยากหุ่นดีหุ่นสวย ก็ต้องออกกำลังกายค่ะ น้องนางเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ ใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง แล้วก็หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอเช่นกันนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ก็ทำเท่าที่เราสามารถทำได้นะคะ อย่าทำให้มันหนักเกินไปค่ะ เบาๆค่ะ รักษาสุขภาพร่างกายเติมพลังบวกให้วันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ มาส่งรอยยิ้มมาฝากรอยยิ้มไปหาทุกๆคนสิคะ ตื่นขึ้นมาค่ะ อย่าลืมนะคะ ใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพนะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ น้องนางรักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ตอนนี้เราได้เวลาแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านด้วยกันไหมคะ ใครอยากไปเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ยกมือขึ้นค่ะ ไปด้วยไปด้วยนะคะ อยากร่ำอยากรวยก็ต้องขยันค่ะ ทำมาหากินอดทนนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ เติมพลังบวกให้ตัวเองทุกๆวันสิคะ ใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพตัวเองในเมื่อเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราก็พร้อมที่จะลุยทำงาน พร้อมที่จะขยันทำงาน เงินทองก็ไหลมาเทมาสิคะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจชีวิต เติมพลังบวกให้ตัวเองก่อน ก่อนที่จะให้คนอื่นมาเติมพลังบวกให้นะคะ ทุกๆคนค่ะ ใส่ใจนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง รักสุขภาพตัวเองนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ทุกๆคนขอให้มีแต่คนเป็นคนน่ารักน่ารักค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกๆคนจ้า ฝากพลังบวกนะคะ ส่งหัวใจค่ะ ส่งรอยยิ้มค่ะ รักค่ะ รักทุกคนนะคะ รักให้นานๆ คิดถึงกันให้นานๆนะคะ